ก็ใช้ชะตากรรมกันเป็นอย่างนั้นอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ต้องทำตัวเหมือนคนที่ตายแล้วเข้าไปก็ต้องลืมว่าอดีตเคยเป็นใคร ในเรือนจำผมมักจะพูดเสมอว่ามันเหมือนสุสานคนเป็นต้องทำตัวเหมือนคนที่ตายแล้วเข้าไปก็ต้องลืมว่าอดีตเคยเป็นใครเพราะว่ามิฉะนั้นก็จะหลงตัวเองว่ายังใหญ่อยู่และต้องไม่คิดว่าออกมาแล้วจะเป็นอะไรก็จะฝันต่อนะครับก็ตัวเองก็จะวางอดีตและอนาคตวางไม่ลง
อืม ค่ะ
ให้อยู่กับปัจจุบันให้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คำขวัญในคุกเนี่ย
ค่ะ
ที่ทุกคนจะต้องท่องกันอยู่เสมอคือคำว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้เป็นคำขวัญคนผ่านคุกเนี่ยนะครับถ้ายึดแนวทาง3ทางนี้มันก็จะผ่านพ้นไปได้
อา
ส่วนเรื่องคำว่า VIP เรื่องอาหารการกินก็ มันก็สามารถเมื่อนะครับผู้ต้องขังเนี่ยสามารถใช้เงินจากเดิมวันละ300ต่อมาก็ยกระดับวันละ500เนี่ยก็สามารถที่สั่งอาหารกินกันนะครับหรือแม้กระทั่งว่า คนที่พอมีสถานะหน่อยนักโทษที่เขาไม่มีญาติเช่นว่าอาสา มาซักผ้าให้เดือนละพันหรือพันกว่าๆเนี่ยนะครับเสื้อผ้าก็มีแค่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นนะครับเราก็ใช้วิธีโอนเงินผ่านเนี่ยนะครับในการเยี่ยมญาติให้เขาช่องเข้าไปก็ช่วยกันอีกทางหนึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เราต้องแบบซักผ้าดูแลของเราเองอะไรอย่างงี้เหรอคะ
เพราะว่าเนี่ยนะครับถ้าซักเองก็ต้องไปนั่งเฝ้านั่งอะไร
อะฮะ
เพราะฉะนั้นนักโทษที่เขาไม่มีสถานะทางการเงินก็จะมาอาสา
อ๋อ
นะครับก็คือ เห็นดูๆอย่างนั้นนะพับเรียบร้อยนี่ครับกางเกงเสื้อเล็กๆนะครับ
ค่ะค่ะ
แบบซักสะอาดสะอ้าน นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการช่วยกัน
ค่ะ อา
นะครับเพราะว่าถ้า รุ่นใหญ่นั่งพอซักผ้าเสร็จต้องมานั่งเฝ้ากลัวหายเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรกันก็ใช้วิธีกันว่าก็ถึงไหนก็ให้เขาได้ดูแลเช่นไปสั่งอาหารเนี่ยเขาก็จะมาไปรับให้มาจัดการให้อะไรให้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ลักษณะของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันก็กินร่วมกันอะไรร่วมกัน ก็ใช้ชะตากรรมกันเป็นอย่างนั้น